คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ คนนี้ถามมาเชิงแบบเสนอแนะ แล้วก็ถามมาว่ามั่นใจแค่ไหนว่าสูตรCAREจะเกิดขึ้นในปี 69 คิดว่าไม่เกิดแน่ๆ เหมือน3ขออ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วก็ทุกท่านนะครับ มีเห็น เป็นยังไงบ้างนะ คิดว่าสูตรCAREจะเกิดขึ้นไหมก็ลองแชร์กันเข้ามาหน่อย ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ คนนี้พิมพ์ เชิงถามมานะครับ ถามมาว่าแอดมินแอดมั่นใจแค่ไหนว่าสูตรCAREจะเกิดขึ้นปี 2569 คิดว่าไม่เกิดแน่นอน นะครับ เหมือน3ขอดับนะ ตอนนี้ยังไม่ประกาศอะไรเลยครม.คงโดนปัดตกอีกตามเคย ถ้าตอนที่เขา ออก แสดงความคิดเห็นเนี่ยแล้วก็สุดท้ายแล้ว ผลลัพธ์การแสดงความคิดความเห็นก็อยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่เห็นด้วยเนี่ยนะครับ ผมก็มองว่าเอ้ยออกแน่นอนในปี 69 แต่คราวนี้ เรื่องก็จะเงียบมาเลยนะ ตั้งแต่ช่วงตุลาใช่ไหมพฤศจิกาธันวาแล้วเนี่ยไปสุดท้ายแล้วเหลืออีกไม่กี่อาทิตย์ก็จะปีใหม่แล้วเนี่ยนะครับ ก็เงียบเชียบ แอดมินก็เริ่ม สังหรณ์ใจไม่ดีเหมือนช่วงปี 67อ่ะนะครับ ช่วงปี 67 มันก็จะมีข่าวปรับเปลี่ยน สูตรบำนาญชราภาพนะครับ ซึ่งสูตรบำนาญมันไม่ได้เพิ่งมีมานะครับ มันมีมาตั้งแต่ช่วงปี 67 แล้วล่ะว่าจะมีการนำมาใช้ มีการปรับบำนาญนะครับ แล้วก็เงียบหายเลย แล้วก็จน มาสูตรนี้นะครับ ก็ ข่าวเยอะในช่วงอาทิตย์ที่มีการขอให้แสดงความคิดความเห็น แล้วก็ตอนนี้ก็เงียบนะครับ ก็ ต้องรอดู นะ รอดูอีกตามเคยนะครับสำหรับ ผมเนี่ย ก็บอกได้เลยว่าตุ้มๆต่อมๆเหมือนกัน นะ เพราะว่ามันไม่ใช่เหตุการณ์แรกที่เคยเกิดขึ้นแล้ว มันมีเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นผ่านมาแล้วว่าเงียบหายนะครับ แล้วก็ไม่มีการพูดถึงอีกเลยอะไรแบบเนี้ย นะเราทุกท่านก็ต้องรอดู แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งที่เขาไม่เห็นด้วยกับสูตรนี้เอง เขาก็มีการออกมา ประท้วงมา เขาเรียกว่าอะไรนะ มายื่นคำร้องนะ ขอไอ้นี่ก่อน เพราะนั้นพวกเนี้ยมันก็เป็นขั้นตอนของการ รับคำร้องนะครับ ในแต่ละฝั่ง นะ เพราะว่าผู้ประกันตนบางส่วนเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วย นะครับ เขาก็มีเหตุมีผลของเขานะ เขาก็ ออกมาแล้วก็คัดค้าน นะ เพราะนั้นคัดค้านก็จะเป็นกระบวนการคัดค้านแล้วก็ต้องมาพูดคุยมาแสดงความคิดความเห็นกันนะครับ ว่าอ่ะเห็นด้วยเห็นต่างอย่างไรแบบไหน นะครับ เพราะนั้นกว่าจะสรุปได้คง นานอยู่นะครับส่วนไอ้ที่มาแน่นอนเนี่ยคือการปรับฐานนะครับปรับฐานเงินสมทบเนาะ จาก 15,000 บาทสูงสุดเป็น 17,500 บาทนะครับซึ่งเริ่มแน่นอนในปี 69 อันนี้ชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าเคาะแล้ว นะสูตรแคร์รอก่อน นะ ถ้าตามความคิดเห็นแอดมินณปัจจุบันเลยเนี่ยก็คิดว่า สูตรแคร์เอง น่าจะยังไม่ได้ใช้ในช่วงต้นปี นะครับมกรามีกุมภามีนาเมษาอะไรพวกนี้น่าจะยัง นะแต่ถ้ามีการปรับอาจจะ ปรับ หลังจากมีรัฐบาลใหม่ ก็คงจะมีโอกาส นะ แต่ถามว่าหลังจากมีรัฐบาลใหม่นะครับรัฐบาลใหม่เขาจะอะไรยังไง นะครับ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแหละนะครับอาจจะปรับหลังจากมีรัฐบาลใหม่คือช่วงหลัง พฤษภาเป็นต้นไปนะเพราะว่าช่วงเลือกตั้งมันจะประมาณสัก 4-6 เดือนเนาะเตรียมการเลือกตั้งอะไรต่างๆนะกว่าจะ ได้ รัฐบาลอะไรต่างๆก็ใช้เวลาอยู่ ก็ ครึ่งปีหลังในปี 69 นะครับถ้าเกิดเอาสูตรนี้มาใช้หรือมีการเข้าครม.อะไรก็แล้วแต่ก็อาจจะมีการใช้ ในครึ่งหลังได้นะครับอันนี้คือความคิดความเห็นส่วนตัวนะซึ่ง เกิดอะไรขึ้นนั้นไม่รู้ไม่มีใครรู้อนาคตนะจะใช้หรือไม่ใช้ไม่รู้ นะครับแอดมินไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง ใน ประเด็นนี้อยู่แล้วล่ะ เพราะนั้นเรา ได้แค่เอามาวิพากษ์วิจารณ์เชิงสุจริตกันว่าทุกคนเห็นเป็นยังไงนะครับทุกคนคิดว่าปีหน้าจะมีการ ได้ใช้ นะครับหรือเปล่านะหรือมีการปรับไหมนะครับ ก็ลองแชร์กันเข้ามา สูตรแคร์ ได้ใช้ แน่แต่เมื่อไหร่ อันนี้ไม่รู้ สูตรแคร์มาแน่ แต่มาเมื่อไหร่ อีกเรื่องหนึ่ง นะมาแล้วจะเป็นตัวเดิมที่เราคุยกัน อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้จะมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมอะไรอีกหรือไม่ ก็ไม่แน่นะครับทิ้งไว้แค่นี้แล้วกัน ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ 6 หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย 1 นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ 3 นะทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก SMS นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ 3 เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว อีกเรื่องสำคัญนะครับ 5 สิ่งที่ธนาคารตัวจริงจะไม่ขอให้คุณทำ 1. ถามข้อมูลลับที่ใช้ในการทำธุรกรรมคุณ ขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงินไปให้นะครับ ให้กรอกแบบฟอร์ม online banking ในลิงก์ที่ส่งมาให้ ซึ่งเป็นลิงก์แปลกปลอมนะครับ 4. นะครับ ขอให้ลองทดสอบนะครับธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ให้ทดสอบโอนเงินอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็เสนอให้ใช้แอปที่ไม่ใช่มาจาก Official App นะครับของธนาคารระมัดระวังด้วยมิจฉาชีพนะครับ มาในรูปแบบต่างๆ หากไม่ทันระวังเงินของคุณอาจจะตกเป็นของมิจฉาชีพได้ระมัดระวังด้วยนะครับ